สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงตัว Bitcoin นะครับว่าทิศทางจะเป็นยังไงนะในขณะที่ทั้งทองคำและดัชนีหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทำ all time high นะครับแต่ Bitcoin ยังไม่ได้ทำ all time high นะวันนี้ลองมาดูทิศทางกันหน่อยนะครับก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่มาแชร์เพื่อนๆนะเพื่อที่จะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ เอ่ออย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์นะครับที่ไม่คาดคิดในตลาดเงินนะครับธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยก็ตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยลง ห้าสิบ เบสิสพอยต์นะครับซึ่ง นักลงทุนก็ค่อนข้างที่จะเหนือความคาดหมายของหลายๆคนนะครับ เอ่อหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นตามมานะเราเห็นนะว่าตัวราคาทองคำเนี่ยก็พุ่งนะครับทำจุดสูงสุดใหม่ทันทีนะครับเนื่องจากนักลงทุนเองก็อาจจะมองนะว่า อัตราดอกเบี้ยนั้นเนี่ยก็เป็นสัญญาณความเสี่ยงของเงินเฟ้อนะครับหรือการลดค่าเงินนะในขณะเดียวกันนะครับตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เองนั้นเนี่ย ก็พุ่งสูงขึ้นไปเหมือนกันนะครับทำจุดสูงสุดเหมือนกันนะ หลังจากที่เฟดมีการลดดอกเบี้ยนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ Bitcoin นะครับกลับยังไม่ทำ all time high นะหรือว่าทำจุดสูงสุดใหม่ตามทองคำและก็ดัชนีหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อยู่นะครับ Bitcoin นั้นเนี่ยก็เรียกว่าตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ Bitcoin เริ่มย่อตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับ และก็อยู่ต่ำกว่าจุดสูงสุดเดิมนะที่เคยทำไว้นั้นเนี่ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างแปลกอยู่เหมือนกันนะครับ เมื่อ เอ่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย พุ่งสูงขึ้นนะ Bitcoin ในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ย Bitcoin ก็มักจะเคลื่อนตัวนะไปในทิศทางเดียวกันนะ แต่รอบนี้ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับ เอ่อเรียกว่าตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับทำ เอ่อตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทำจุดสูงสุดใหม่หลายครั้งนะในขณะที่ Bitcoin นั้นเนี่ยกลับนะครับย่อตัวต่ำลงนะเส้นสีขาวเนี่ยก็คือราคาของตัว Bitcoin นะครับส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็คือ เอ่อเส้นสีแดงตรงนี้นะครับซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เราเห็นปรากฏการณ์ที่แตกต่างกันนะครับระหว่างตลาดหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับตัว Bitcoin นะครับ เอ่อเคยเกิดขึ้นหลายครั้งเหมือนกันนะในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะบางครั้ง Bitcoin จะไล่ จะไล่ตามนะตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะบางและบางครั้ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จะ ลดลงนะไปหาตัวคริปโตนะครับก็จะไปในทิศทางเดียวกันนะ ซึ่งหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญนะครับที่ส่งผลต่อตลาดทั้งหมดนั้นเนี่ยก็คือตัวดัชนีนะครับดอลลาร์สหรัฐนะหรือว่าตัว ดี เอ็กซ์ วาย นั่นเองนะดัชนีนี้นั่นเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งนะของดอลลาร์สหรัฐนะเมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่นๆนะครับซึ่งก็มีผลกระทบอย่างมากนะต่อตลาดโดยรวมรวมถึงตัว Bitcoin ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าดูกราฟดัชนีดอลลาร์สหรัฐนะครับ ช่วงที่ดัชนี ดี เอ็กซ์ วาย ร่วงลงนะ ก็ลองดูนะว่าตอนนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะกับตัว Bitcoin นะเพราะจะสังเกตเห็นนะว่าในช่วงที่ ดี เอ็กซ์ วาย ย่อตัวต่ำลงนั้นเนี่ยเส้นสีดำนะก็คือราคาของตัว Bitcoin เนี่ย พุ่งขึ้นไปนะครับ ซึ่งก็จะสวนทางกันนะ และนี่ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่เกิดเหตุที่เกิดแบบนี้ขึ้นนะมันมีเหตุผลทางเศรษฐศาสตร์ที่ชัดเจนนะว่าเมื่อดอลลาร์อ่อนค่าลงความต้องการซื้อ Bitcoin จากนักลงทุนต่างชาตินั้นเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราสมมตินะว่า ราคา Bitcoin นะอยู่ที่ราคาประมาณ หกหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับในเว็บเทรดคริปโตแต่ทันทีที่ดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อสมมติเทียบกับเงินรูปีของอินเดียนะครับนั่นหมายความว่าราคา Bitcoin ที่ราคา หกหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐจะถูกลง ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับนักลงทุนที่อินเดียนะครับ การลดราคานี้นั้นเนี่ยทำให้นักลงทุนอินเดียจำนวนมาก ซื้อ Bitcoin มากขึ้นนะครับซึ่งอาจผลักดันราคาให้พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยนะ ไม่ใช่ แค่นั้นนะครับเมื่อดอลลาร์อ่อนค่าลงมันไม่ใช่แค่เทียบกับเงิน รูปีอินเดียเท่านั้นแต่ยังเทียบกับสกุลเงิน ทุกสกุลเงินทั่ว ทุกทุกสกุลเงินหลักทั่วโลกด้วยนะครับซึ่งทำให้ Bitcoin ถูกลงนะสำหรับนักลงทุนทั่วโลกและทำให้การลงทุนจากต่างชาติใน Bitcoin เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นธรรมชาติเลยนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าดัชนีดอลลาร์สหรัฐกำลังอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะแต่เราจะเห็นได้ชัดนะว่ามันยังถูก ขับเคลื่อนโดยอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาอยู่นะก็คือเส้นสีแดงนะ ที่ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกากำลังปรับลงเรื่อยๆนะครับดังนั้นถ้าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดยังคงปรับลดดอกเบี้ยลงต่อไปนั้นเนี่ยนั่นก็อาจทำให้ดอลลาร์ สหรัฐนั้นเนี่ย ยังจะอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ ซึ่งถึงแม้ว่า ดอลลาร์สหรัฐจะอ่อนค่าลงนะแต่ Bitcoin นั้นเนี่ยกลับยังเคลื่อนตัวลงนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นนะว่า มีปัจจัย อย่างอื่นนะที่สำคัญ อยู่ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะแบบจำลองนะของทาง ของทาง เว็บ Game of Trade เนี่ยนะซึ่งเขาเอาข้อมูลนะมาจากทาง Bloomberg นะครับ จากแบบจำลองนี้นั่นเนี่ย บอกนะว่า Bitcoin เนี่ยควรจะพุ่งขึ้นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะในช่วงหกเดือนที่ผ่านมานะแต่ในความเป็นจริงนั้นเนี่ยมันกลับ แทบจะไม่ขยับเลยนะ แบบจำลองนี้นั้นเนี่ยใช้นะครับตัว ดอลลาร์นะสหรัฐและ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เป็นตัวกำหนดนะเพื่อบอกว่า Bitcoin ควรจะมีมูลค่าเท่าไหร่นะ แต่ตอนนี้แบบแบบจำลองบอกนะว่า Bitcoin กำลังถูกประเมินค่า ต่ำไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่ควรมันจากที่มันควรจะเป็นนะครับ ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นแบบนี้นะเคยเกิดเคยเกิดขึ้นนะแบบนี้ในช่วงเดือนมกราคมปีที่แล้วนะครับเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ และมกราคมปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราเห็นนะว่ามูลค่าตัว Bitcoin ก็พุ่งขึ้นไปนะครับ และตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเราจะยังอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับที่เคยเกิดขึ้นในช่วง มกราคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ September สองพันยี่สิบ แล้วก็มกราคม สองพันสิบเก้า นะครับ นอกจากนี้ Bitcoin ยังมีแนวโน้มนะเชิง ไซเคิลอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนั้นเนี่ยในช่วงเดือน พฤษภาคมนะถึงเดือนกันยายนนั้นเนี่ย เราจะเห็นนะครับว่าตัว ในช่วงเดือนกันยายนนะครับในช่วงระหว่างพฤษภาคมถึงกันยายนนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าราคา Bitcoin มักจะเคลื่อนตัวลงนะครับและเริ่มเคลื่อนตัวขึ้นนั้นในช่วงตุลาคมเป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีนะครับ นะนั่นก็คือทิศทางทั้งหมดนะของตัว Bitcoin ที่ อยากจะเอามา แชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆดูกันนะครับ โอเคส่วนราคาของตัว Bitcoin นะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นั่นเนี่ย เหมือนกำลังจะพุ่งขึ้นไปแตะนะที่แนวต้านที่ระดับประมาณสัก หกหมื่นห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐแล้วนะ หกหมื่นหกพัน นะครับตรงนี้ก็เป็นอีกแนวต้านหนึ่งต้องลุ้นกันว่าจะสามารถที่จะทะลุตรงนี้ได้หรือเปล่านะ หรือจะกลับมา test เส้น trend line ตรงนี้นะครับ โอเคนะก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟัง วันนี้ครับส่วนภาพรวมตลาดของคริปโตนะในรอบเจ็ดวันที่ผ่านมา Bitcoin ก็พุ่งขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ นะ Ethereum สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ บี เอ็น บี หกเปอร์เซ็นต์ Solana ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เอ ดา ขึ้นมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Dogecoin สิบหกเปอร์เซ็นต์ Shiba สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวที่เขียวเข้มเลยนั้นเนี่ย มีมีมอย่างโฟ โฟกินะ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส อี ไอ ขึ้นมา สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอเคสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆครับเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตของตลาดคริปโต ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ